ท่านอ้นโพสต์ล่าสุดก่อนเตรียมบินกลับอเมริกา อ่านแล้วก็มีรอยยิ้ม ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์รูปภาพชวนยิ้ม The Pad Thai War is over ก่อนบินกลับอเมริกาพร้อมท่านอ่องคืนนี้ในเวลาประมาณ 2 นาฬิกา ท่านอ้นได้โพสต์รูปภาพร่วมกับทีมงานไทยรัฐ มีแคปชั่นว่า The Pad Thai War is over. The team from Thai Rat deliver delicious Pad Thai พี่ๆจากไทยรัฐเอาผัดไทยมาส่ง แค่ไม่กี่นาทีชาวเน็ตก็กดไลค์ให้เป็นหมื่น ดีใจกับท่านอ้นที่ได้ทานเมนูโปรดอีกครั้งก่อนกลับอเมริกา ทั้งนี้บน Twitter วาสนานาน่วมก็เปิดเผยว่าในวันที่ 15 สิงหาคม เวลา 2 นาฬิกา ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ และท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ จะเดินทางกลับสหรัฐแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางมาที่ไทยได้ระยะหนึ่ง ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในรอบ 27 ปี ท่านอ่องกล่าวว่ามีความตั้งใจจะกลับมาประเทศไทยใหม่อีกครั้ง อยากเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ของไทย หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญ พร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นพี่ชายก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่